เนี่ยเขาว่า
โอ้วันนี้เขามาปะพอของดี ไก่อบน้ำผึ้งสูตรชนะเลิศระดับจังหวัดลำปางนะขอประกาศว่านายบัจใจสมศักดิ์แล้วก็บัดเดียวนี่อันนี้อันเก่าดอก
ครับ ครับ
บัดเดียวนี่อมร
อมรศักดิ์
อมรศักดิ์ไปได้ เนี่ยมากี่ปีแล้วนี่
สาวกว่าปีแล้วครับ
สาวกับปี
ชนะเลิศนี่ปีสี่สองอ่ะ
สี่สอง โอ้บัดเดียวเนี่ย
<laughs>
สาวกว่าปีอันนี้
สี่
อันแสดงว่าบัดเดียวนี่พัฒนามาอร่อยกว่าเดิม
ครับอร่อยกว่าเดิม
และราคามันเหมือนเดิมบ่
ราคาครับ
ราคากินซื้อได้กินได้เนาะ
ครับ
อ๋อก็เดี๋ยวจะซื้อไปจิ้มสักหน่อยกันอืม อ๋อแล้วก็ ไปขายทางไหนพ่องเนี่ย
โอ้ขายถั่วครับวันนี้ไปเชียงใหม่ร้อยกว่าตั๋ว
ฮะ
เชียงใหม่ร้อยกว่าตั๋ว
โอ้ถ้าเปิดมีงานมีการแล้วปะจะ
วันหนึ่ง โอ้มีการมีงานเชิญได้เลย
โอ้เบอร์อย่างเหรอติดต่อที่ไหน
ราคาราคาพิเศษราคาพิเศษ
ติดต่อเบอร์อย่างนั้นเนี่ย
ต่อเบอร์ศูนย์เก้าเจ็ด
อมร ศักดิ์ ศูนย์เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดสี่
เก้าเจ็ดสี่
ห้าเก้าแปดเจ็ด
ห้าเก้า
แปดเจ็ด
แปดเจ็ดเออจำไว้เนาะ
ครับ
และได้ข่าวว่าเฮ้อลูกสาว ลูกเขยเป็นทายาทต่อแต่ว่าหรือว่าแยกกัน
บอลูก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 สาวแยกกันทีละสาขาเชียงใหม่ลูกเบา
อ๋อเชียงใหม่ลูกบ่าว
เชียงใหม่ขายวันละสามจุด
สามจุดก่อน
ครับแถวโลตัสคำเที่ยง
โอ
แล้วก็ไอ้บิ๊กซีเอ็กซ์ตร้า
้ ถ้าสูตรบดีต้องอยู่ในเนาะ
ไม่ได้อะโธ่
แสดงว่าโอ้โหต้องอร่อยแน่เพราะมันใส่อบน้ำผึ้ง
ครับครับ ครับ
แล้วก็ใจหม้อเนี่ยนะ
ครับครับ
โอ้ หม้อใหม่นี่พอละ ของแท้ของแท้อบ ใจทานว่าใจอย่างนี้
จะทานครับทาน
อ๋อใจทาน ใจเต๋าเนาะเต๋าอังโลสวยครับอ่าอยากกิน ไก่อบน้ำผึ้งนะครับสูตรชนะเลิศของจังหวัดลำปางถ้าไปแข่งระดับภาคก็คงจะชนะละแต่ว่าบ่บ่บ่แข่งละเอาเอาก็ดังลำปางกับพ่อเนาะ
ครับ
ครับไม่ลืมนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ทบทวนเปิดพอนะครับครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ